สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะสอนแก้เวลาที่เราเปิดโปรแกรมอะไรสักอย่างแล้วมันขึ้นแจ้งเตือนเหมือนว่าไฟล์เราหายนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แบบนี้นะครับ msvcp หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็อีกอันนะครับ vcruntime หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ วิธีแก้เดี๋ยวให้เราโหลดไฟล์นี้มานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ โหลดเสร็จแล้วก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเปิดเข้าไป ข้างในจะมีโฟลเดอร์ สามสิบสอง bit กับ หกสิบสี่ bit นะครับ ถ้าเราใช้ Windows สามสิบสอง bit ก็เลือกไฟล์ สามสิบสอง bit นะครับ ถ้าเราใช้ Windows 64 bit ก็เลือกไฟล์ของ 64 bit นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ก๊อปไฟล์ไป แล้วเข้าไปตามนี้นะครับ Drive C Windows แล้วก็หา SysWOW 64 นะครับ แล้วก็วางไฟล์เข้าไปนะครับ กดติ๊ก กด continue นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดโปรแกรมดูนะครับ หายแล้วครับ ก็วิธีแก้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคนดูนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ